สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านบทเพลงสุดจี๊ดโดนใจ บทเพลงสุดจี๊ดที่บอกเล่าเรื่องราวของเหล่านักการเมืองอาทิ พลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร นายอนุทินและอื่นๆ ในช่วงเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้อย่างโดนใจ กำลังดำเนินไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านสำหรับศึกเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยแต่ละพรรคก็จัดหนักจัดเต็มกันอย่างสุดๆ กว่าจะรู้ผลแพ้ชนะก็หลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อไม่ให้บรรยากาศเคร่งเครียดเกินไป จึงขอชวนท่านมาผ่อนคลายกับเพลงดังสุดจี๊ด โดยเราจะลองมาดูกันว่า บทเพลงใดเหมาะกับนักการเมือง หรือผู้ที่เกี่ยวข้องคนใดกันบ้าง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าที่แคนดิเดตนายกพรรครวมไทยสร้างชาติ เพลงอยู่ต่อเลยได้ไหม ศิลปินสิงโตนำโชค ต่อด้วยมอตโต้ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ก็สะท้อนถึงเป้าหมายของบิ๊กตู่อย่างชัดเจน หากเอื้อนเอ่ยความในใจเป็นเสียงเพลงได้ ก็น่าจะสอดคล้องกับบทเพลงนี้นั่นแหละ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เพลงพูดไม่ค่อยเก่ง ศิลปิน เอ บี Normal สดสดร้อนเลยสำหรับบิ๊กป้อม ที่เขียนจดหมายผ่านสื่อโซเชียล แจ้งเหตุที่ต้องปฏิเสธการดีเบตทุกเวที เพราะเห็นว่าคนที่พูดเก่งอาจไม่ได้เป็นผู้นำที่เก่งเสมอไป พร้อมหยิบยกตัวอย่างผู้นำที่ไม่ค่อยพูดในอดีตและปัจจุบัน แม้จะพูดน้อย แต่ก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ซึ่งหากให้ตีความก็หมายถึง ความพยายามที่จะบอกว่า ตัวเองพูดไม่ค่อยเก่ง จึงไม่ขอเข้าไปอยู่ในสมรภูมิที่ไม่ถนัด ฉะนั้นแล้ว บทเพลงที่ชื่อว่า พูดไม่ค่อยเก่ง จึงเหมาะสมกับบิ๊กป้อมที่สุด พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย เพลงเมื่อเขามาฉันจะไป ศิลปินเอนโดฟิน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประกาศอย่างหนักแน่นว่า หากมีความจำเป็นต้องจัดตั้งรัฐบาลสลับขั้ว ตนและพลพรรคก็สามารถร่วมรัฐบาลกับบิ๊กป้อมได้ แต่จะไม่ยอมร่วมทางกับบิ๊กตู่แห่งพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเด็ดขาด ฉะนั้นแล้ว หากสู่สลับขั้วหลังการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นไปอย่างพิสดารพันลึก โดยมีบิ๊กตู่เข้าร่วมรัฐบาลด้วย ทางพรรคเสรีรวมไทยก็พร้อมที่จะไป ไม่ขอร่วมรัฐบาลประมาณว่า เมื่อเขามาฉันจะไปนั่นเอง นายทักษิณชินวัตร อดีตนายก เพลง อยากกลับบ้าน ศิลปินเสือธนพล ด้วยการที่ทักษิณชินวัตรย้ำครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงความรู้สึกคิดถึงบ้าน อยากกลับประเทศไทยแทบใจจะขาด ฉะนั้นแล้วเพลงนี้จึงเหมาะกับเขามากที่สุด นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เพลง ที่หนึ่งไม่ไหว ศิลปินไอน้ำ แม้การเลือกตั้งครั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้สสเป็นจำนวนมาก น่าจะดูอันดับสองรองจากพรรคเพื่อไทย แต่แนวทางของพรรคก็ไม่ขอแข่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลกับใคร เลือกเดินเกมเป็นพรรคตัวแปร เข้ากับขั้วใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ขอให้ได้ร่วมรัฐบาล และมีอำนาจต่อรองอย่างมหาศาลก็พอ ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ